ข้าวเป็นพืชที่สำคัญชนิดหนึ่งของโลก โดยเฉพาะประเทศในภูมิภาคเอเชีย นิยมรับประทานข้าวเป็นอาหารประจำวันมากกว่าที่อื่นในโลก การผลิตและการบริโภคและการค้าข้าวส่วนใหญ่จึงกระจุกตัวอยู่ในทวีปเอเชีย แต่ข้าวที่ผลิตได้ส่วนใหญ่จะใช้ในการบริโภคภายในประเทศ ทำให้มีข้าวเหลือเพียงร้อยละหกเท่านั้นที่เข้าสู่ตลาดการค้าระหว่างประเทศ โดยประเทศที่มีบทบาทมากที่สุดก็คือประเทศไทย รองลงมาคืออินเดีย เวียดนาม จีน และพม่า ไทยส่งออกข้าวปีละประมาณ เจ็ด ล้านตัน คิดเป็นสัดส่วนประมาณร้อยละสามสิบของการส่งออกข้าวทั้งหมดทั่วโลก
ในส่วนของกรมการข้าวเราเองเราก็ยอมรับว่า เรื่องของภาวะโลกร้อนนี่เริ่มส่งผลกระทบบ้าง แต่อย่างไรก็ตามเราก็มีงานวิจัยรองรับไว้นะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอากาศหนาวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ร้อนจัดอะไรต่างๆเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะส่งผลกระทบกับเรื่องของผลผลิตข้าวต่อไปในอนาคตนะครับในภาวะโลกร้อนต่อไปเนี่ย ทางประเทศไทยเราเนี่ย สามารถที่จะ พัฒนาพันธุ์ข้าวหรือพัฒนาเทคโนโลยีเนี่ยให้การผลิตข้าวของประเทศไทยยังรักษาคุณภาพแล้วก็ปริมาณเป็นอันดับหนึ่งของโลกได้นะผมมีความเชื่อมั่นนะครับ
ข้าวจึงไม่ใช่เพียงอาหารหลักที่สำคัญอย่างยิ่งของประเทศไทยเท่านั้น แต่ยังเป็นพืชเศรษฐกิจที่ทำรายได้อย่างมหาศาลให้กับประเทศไทยอีกด้วย